สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับ เชฟทิปคนเดิม เชฟทิป Channel แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook เพจเชฟทิปคนเดิม เก้าเก้า นะครับ อี พี นี้เชฟทิปจะนำเรื่องราวของการแปลตัวเลขจากหน้าปกสลากนะครับ ซึ่งจะเป็นปกจริง ถ้าได้รับชมงวดที่แล้วก็จะเห็นได้ว่าปกจริงให้โชคนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอเชฟขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าจะชมผ่าน Facebook นะครับ หรือว่าเพจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เพจจริงมีเพจเดียวเชฟทิปคนเดิม เก้าเก้า นะครับ ช่วยกันนะครับ รับชมผ่านเพจจริง ถ้าท่านเห็นข้อมูลตัวเลขของเชฟอยู่ในเพจไหน ถ้าไม่ใช่เพจจริง อย่าแชร์นะครับ อย่าแชร์ เพราะจะถือว่าเป็นการสนับสนุนให้ช่องที่ดูดคลิปไปนะครับ ไทยทำผิดนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องช่วยกันนะครับ รณรงค์นิดหนึ่งนะครับ ไปย้อนดูนิดนึงนะครับ งวดที่แล้ว เจ็ดแปดสอง เข้าตรงๆนะครับ สำหรับเลขที่อยู่ใน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ หกเจ็ด ก็ได้ตรงเช่นกันนะครับ สำหรับเลขใน คิว อาร์ Code มาบนมาล่างนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ รวมถึงเลขชุดที่เซฟ เชฟนะครับ สรุปเป็นตัวเลขให้ก็มี เจ็ดสองแปด แปดสองสี่ นะครับ มี สองแปด มี เจ็ดหก นะครับ ที่เป็นตัวเลขที่เข้าตรงในงวดที่ผ่านมานะครับ เอาละครับ งวดนี้นะครับ ใบจริงนะครับ ใบจริงของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เลขแถบบาร์โค้ด เลข คิว อาร์ Code นะครับ ก็ให้โชคบ่อยนะครับ โดยเฉพาะแถบบาร์โค้ดนี่ก็เข้าบ่อยแบบน่าอัศจรรย์เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมลองจับตาดูนะครับ สะพานรัตนมัคคลานะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ คือข้อมูลในภาพหน้าปกงวดนี้นะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะทราบไปแล้วนะครับ ว่างวดนี้กองสลากจะไปสัญจรนะครับ ออกที่จังหวัดสระบุรีนะครับ และภาพหน้าจอ ภาพหน้าปกก็มาตรงกับเลขกองสลากสัญจรนะครับ สะพานรัตนมัคคาจังหวัดสระบุรีนะครับ อาจจะมีข้อมูลตัวเลขซ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสะพานรัตนมัคคานะครับ มีประวัติเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับ แล้วก็มีตัวเลขอะไรที่ซ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์พร้อมๆกันนะครับ สำหรับสะพานนะครับรัตนมคานี่ก็มี คำว่า สองห้าหกสี่ นะครับที่ซ่อนอยู่ในตัวสะพานนะครับ ก็น่าจะเป็น ปีพศที่สร้างแล้วเสร็จหรือว่าเปิดเริ่มใช้สะพานนะครับเพราะว่า ถ้าตามข้อมูลนะครับสะพานแห่งนี้นี่ เริ่มสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แล้วก็แล้วเสร็จเอาในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มีคำว่า สองห้าหกสี่ อยู่นะครับก็ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นตัวเลขที่ซ่อนอยู่ในหน้าปกแล้วก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ให้โชคในช่วงงวดนี้ก็ได้นะครับ สำหรับสะพานแห่งนี้นะครับก็เป็นสะพานที่ สร้าง นะครับ เพื่อที่จะเป็นสะพานสร้างข้ามแม่น้ำแพรวนะครับ เพื่อที่จะเข้าในศูนย์ราชการจังหวัด สระบุรีนะครับ เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับแล้วเสร็จ ในช่วงปีอ่ะไม่ใช่นะครับคือโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ให้สร้างระหว่างปี สองห้าหกสอง ถึง สองห้าหกห้า นะครับ แต่จริงๆแล้วก็เปิด ใช้งานวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สอง ปี สองห้าหกห้า นะครับ งบประมาณ สอง ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับความยาว หกเจ็ด หกเจ็ดสิบ เมตร หกร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับกว้าง ยี่สิบจุดหกศูนย์ เมตรนะครับ แล้วก็มีถนนสี่เลนเชื่อมเนี่ย ถนนสี่เลนยาวประมาณ สี่ร้อยแปดสิบห้า เมตรนะครับไปเชื่อมกับตัวสะพานนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของสะพานนะครับ แล้วก็จริงๆสร้างแล้วเสร็จในปี สองห้าหกสี่ นะครับก็เลยมีการสลัก สองห้าหกสี่ เอาไว้ในตัวสะพานนะครับ เอาละครับ จังหวัดสระบุรีนะครับก็คือ ภาพหน้าปกนะครับที่เกี่ยวข้องแล้วก็เป็นศาลากลาง จังหวัดสระบุรีนะครับฉะนั้นแล้วข้อมูลของจังหวัดสระบุรี นะครับอาจจะเป็นตัวแปรตัวเลขวันนี้นะครับ เชฟก็ได้หาข้อมูลมาให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับข้อมูลศาลากลางจังหวัดสระบุรีหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็อย่างที่ได้ทราบไปนะครับกองสลากสัญจร จังหวัดสระบุรีงวดวันที่หนึ่งกันยายนพอดีนะครับ ก็ภาพหน้าปกตรงกับข้อมูลสลากสัญจรนะครับ ฉะนั้นแล้วไปดูข้อมูลจังหวัดนะครับอาจจะเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับ ที่ซ่อนอยู่นะสำหรับงวดนี้นะครับ ปีก่อตั้งนะครับ สองพันเจ็ดสิบเก้า นะครับอันนี้คือ ปีก่อตั้งอย่างเป็นทางการของจังหวัดสระบุรีนะครับก็ครบรอบเจ็ดร้อย อ่า สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ปีนะครับ ซึ่งข้อมูลจังหวัดที่น่าสนใจนะครับพื้นที่ใหญ่เป็นลำดับที่ห้าสิบหก มีประชากรมากเป็นลำดับที่สามสิบเก้า นะครับแล้วก็ มีประชากรอยู่อย่างหนาแน่นลำดับที่สิบเจ็ด รหัสจังหวัดหนึ่งเก้านะครับ ที่ตั้งศาลากลางหนึ่งสองสามหมู่หกนะครับรหัสไปรษณีย์ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์สามหก สามสี่ศูนย์ เจ็ดสามสี่ นะครับ แล้วก็ เอ่อ เบอร์โทร อีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์สามหก สามสี่ศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ผู้ว่านะครับ ลำดับที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ มีเขตการปกครอง สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตำบล เก้าร้อยหกสิบห้า หมู่บ้านนะครับ ผู้ว่าลำดับที่ ห้าสิบเอ็ด พอดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ห้าหนึ่ง แล้วก็จับผิดภาพนะครับ จับผิดภาพนะครับ งวดนี้นะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกับจะมีเลข หนึ่งหก หนึ่งหก หรือ หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยซ่อนอยู่นะครับ คือถ้ามองดู อีกมุมหนึ่งคล้ายๆกับเลข หนึ่งหก นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ซ่อนอยู่ นะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ตัวเลขค่อนข้างจะเด่นชัดอยู่เหมือนกันนะครับ คือจุดนี้นะครับ คือถ้ามองจุดนี้อาจจะคล้ายๆกับ เก้าเก้า หรือ ห้าเก้า นะครับ คล้ายๆกับ เก้าเก้า หรือ ห้าเก้า หรือ สี่เก้า นะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเหมือน หนึ่ง หนึ่งห้าเก้า นะครับ เหมือนเลข หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ อาจจะเป็นตัวเลขที่ ให้โชคก็เป็นไปได้นะครับ ในกลางของแม่น้ำนะครับ ที่อยู่ในภาพหน้าปกเนี่ยก็เหมือนกับจะมีตัวเลขซ่อนอยู่นะครับ คล้ายๆกับ เจ็ดเจ็ดสาม หรือ เจ็ดเจ็ดห้า นะครับ คล้ายๆกับ เจ็ด อ่ะ เจ็ดเก้าสาม นะ เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ว่ามัน ก็ไม่ถึงกับชัดมากนะครับ เชฟก็จะไม่ได้ลงตัวเลขให้นะครับ อีกภาพหน้าปกนะครับ เป็นหน้าปกแบบการกุศลนะครับ หน้าปกแบบการกุศลนี่ก็จะเป็น โครงการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์อาคารผู้ป่วยนอกส่วนต่อขยายสภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ เอาละครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ อาจจะเป็น อีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเชฟก็จะพาไปดูนะว่า ข้อมูลของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จะมีข้อมูลตัวเลขชุดไหนอย่างไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลเก่าแก่ของประเทศไทยนะครับ เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่มีความสำคัญนะครับ เป็นโรงพยาบาลลำดับต้นๆของประเทศไทยนะครับสำหรับโรง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ ก็ สามสิบ พฤษภาคมปี สองสี่ห้าเจ็ด นะครับ ครบรอบ หนึ่งร้อยเก้า ปีนะครับ หนึ่งร้อยเก้า ปีในปีนี้นะครับ โอ้ก็ถือว่าเลขสวยทีเดียวนะครับ หนึ่งศูนย์เก้า รวมถึงปีก่อตั้งนะครับ สองสี่ห้ เจ็ด สี่ห้าเจ็ด นะครับ สามสิบ พฤษภา สามศูนย์เจ็ด นะครับ สามศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ สถานที่ตั้งนะครับ หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดเจ็ดสาม ถนนพระรามสี่ นะครับ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สามสามศูนย์ นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สองหกสี่เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ อืม ก็ถือว่าสถานที่ตั้งนี้เลขสวยนะครับ หนึ่งแปดเจ็ดสาม นะครับ หนึ่งแปดเจ็ดสาม ก็ อืม เป็นตัวเลขที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สำหรับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นโรงพยาบาลลำดับต้นๆนะครับ ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็สถานที่ตั้งนี้ก็ถือว่าเลขสวยมากเลยนะครับ ส่วนการจับผิดภาพนะครับ ก็คล้ายๆจะมี สี่เก้า สี่เก้าสี่หก นะครับ คือดูตรงนี้นะครับ มีบุคลากรแพทย์ ห้า ท่านนะครับ ที่อยู่ในภาพ แต่ว่าก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งก็สี่ท่าน อีกหนึ่งกลุ่มก็หนึ่งท่านนะครับ ก็ดูจากตรงนี้นะครับ อาจจะเห็นอะไรไม่มากเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ภาพในหน้าปกนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปดู คิว อาร์ Code กันนะครับ งวดที่แล้วเชฟเห็น เจ็ดแปดสอง สามตัวตรงนะครับ งวดนี้ก็ยังเห็น เจ็ดสี่สอง นะครับ ก็คล้ายๆงวดที่แล้วนะครับ คล้ายๆงวดที่แล้วนะครับ เห็น เจ็ดสี่สอง นะครับ แต่อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่สำหรับจุดนี้นะครับ มองมุมนี้ก็อาจจะดู อาจจะดูยังไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เห็นเลขเจ็ดชัดอยู่นะครับ เห็นเลขเจ็ดเลขสี่เนี่ยชัดอยู่นะครับ เชฟเลยลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ โอ้ก็เห็นชัดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เห็นเหมือน เจ็ดเก้าหนึ่งแปด นะครับ ที่เห็นนะครับ เจ็ดเก้าหนึ่งแปด หรือ เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็น เจ็ดเก้าหนึ่งแปด หรือ เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ คือในมุมที่ดูในลักษณะนี้เลขเก้าเลขเจ็ดนะครับ ถ้าไปเทียบกับเลขสถิติย้อนหลังนะครับ เลขสถิติย้อนหลังเลขหลักเจ็ดหลักเก้านี่มาบ่อยมากนะครับ หลักเจ็ดหลักเก้ามาบ่อยมากในรอบสี่ปีนะครับ ก็จะมีเจ็ดมาเนี่ยสามปีติดนะครับ สามปีติด เก้า สองปีติดนะครับ มีทั้ง เก้า เจ็ด เก้า แปด นะครับ ปีหกสาม แล้วก็ปีหกสี่ เจ็ด เก้า ล่างนะครับ เจ็ด ห้า บน แล้วก็ถ้าสังเกตดูนะครับ ในหกหลักของรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เบิ้ลหาม มีทุกปีนะครับ สี่ปีติดนะครับ โอ้ โดยเฉพาะปีหกสามเนี่ย เก้า ห้าตัวเลยนะครับ เก้า ห้าตัวเลยนะครับ นอกนั้นก็จะมีเบิ้ลมีหามตลอดนะครับ เบิ้ลหามทุกปีนะครับ เบิ้ลหามทุกปีนะครับ เบิ้ลหามทุกปี เอาละครับสำหรับตัวเลขงวดนี้ปีนี้นะครับเชฟให้เด่น ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า นะครับก็ยังเน้นที่หลักเจ็ดหลักเก้านะครับ โดยเฉพาะ สี่ ห้า เจ็ด นะครับเป็นตัวเด่นนะครับ เจ็ด สอง สี่ สี่ ห้า เก้า เจ็ด เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สาม นะครับคือตัวเลขที่เชฟมองว่าน่าสนใจสำหรับคนนี้นะครับ หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด สาม สอง สาม นะครับอันนี้คือตัวเลขที่เชฟมองว่าน่าสนใจสำหรับงวดนี้นะครับ เอาละครับเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับที่สำคัญกดติดตามถ้าท่านยังไม่ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อเชฟลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับสุดท้ายนี้เชฟก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ